รายละเอียดตัวแทนของบริษัทดอกริดกรุ๊ปจำกัดนะคะ ตั้งใจฟังให้ดีๆเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ สมัครเข้ามา สมัครเข้ามานะคะ จะมีลิงก์ให้กรอกสมัคร เพราะว่าบริษัทนะคะจะจัดส่งของเนี่ยแทนตัวแทนทุกคนนะคะ ตัวแทนจะมีกี่พันกี่ร้อยกี่หมื่นคนเนี่ย บริษัทจะเป็นคนจัดส่งสินค้าให้กับพวกเรานะคะ กับตัวแทนทุกคน เช่นนะคะ เราตัวแทนเนี่ยเวลาขายได้นะคะ บริษัทก็จะส่งของแทนบริษัทจึงนะคะ ต้องทำระบบขึ้นมาทำระบบขึ้นมาเพื่อที่จะได้รู้ว่าสินค้าเนี่ยเป็นของตัวแทนคนไหน ตัวแทนคนไหนเป็นคนสั่งไปนะคะ จะได้รู้แล้วจะได้โอนเงินเข้ามาให้ตัวแทนได้ถูกคนถูกบัญชีนะคะ แล้วก็ตัดปัญหาเรื่องของล้นนะ ของล้นก็คือเมื่อก่อนจะเป็นระบบตัวแทนสต็อกของกันเยอะมากๆนะคะ เปิดบิลสมัครทีสิบชิ้นร้อยชิ้นพันชิ้นนะคะ ก็จะเกิดปัญหาของล้นนะคะ ของล้นแล้วก็ตัดราคากันนะคะ ตัวแทนรายใหญ่ตัดราคารายย่อยทำให้รายย่อยขายไม่ได้ ก็มีปัญหาเยอะแยะมากค่ะมากมายนะคะ บริษัทก็เลยนะคะ ปรับระบบนะคะ เป็นระบบไม่สต็อก ไม่ให้ใครสต็อกนะคะ แต่นะคะ ตัวแทนที่สมัครเข้ามานะคะ ฟังดีๆ เริ่มต้นเนี่ย ก็จะมีแม่ทีม มีมีแต่ละคนนะคะ อยู่ที่ใครจะสมัครกับใครนะคะ ก็จะส่งลิงก์ให้เรากรอกสมัคร หลังจากที่เรายืนยันสมัครนะคะ หลังจากที่เรายืนยันสมัครปุ๊บ สถานะจะขึ้นว่า customer ตรงข้างๆรูปโปรไฟล์ของเรา ด้านบนนะคะ ตรงรูปโปรไฟล์ของเราจะขึ้นสถานะ customer แปลว่าสถานะนี้นะคะ จะยังไม่ได้เป็นตัวแทนของบริษัทนะคะ จะสามารถซื้อสินค้าได้ สามารถเข้ากลุ่มเรียนรู้ได้ ฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่ถ้าใครที่สนใจนะคะ Customer จะได้สินค้าราคาปลีก เช่นนะคะ สมมุตินะคะ วิตามินผิวขาวกล่องละ หกร้อย สถานะ Customer จะซื้อได้ในราคา หกร้อย แต่ถ้าใครที่สนใจอยากจะมีรายได้ อยากจะมีรายได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะคะ ไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวอยากมีรายได้ ก็แค่นะคะ แนบเอกสารนะคะ ให้เข้าไปคลิกลิงก์ คลิกลิงก์เข้าระบบใหม่นะคะ เข้าระบบใหม่เหมือนเราเข้าเว็บไซต์ เหมือนเราเข้าหน้า Facebook ของเราอะค่ะ แล้วเราก็นะคะ เข้าไปที่แก้ไขข้อมูลส่วนตัว ก็คือตรงข้อมูลส่วนตัวนะคะ เข้าไปแนบบัตรประชาชน เข้าไปแนบนะคะ แนบรูปโปรไฟล์ของเรา รูปสวยๆหล่อๆของเรานะคะ แนบเอกสารก็คือมีบัตรประชาชนรูปโปรไฟล์สวยๆ แล้วก็แนบนะคะ กรอกเลขที่บัญชีของเรา หนึ่ง ทำไมถึงบัตรประชาชนต้องแนบ ก็เพราะว่าบริษัทนะคะ ทุกๆยอดขายของเรา บริษัทจะต้องหักณที่จ่าย แล้วก็ต้องยื่นเสียภาษีส่งสรรพากรนะคะ ให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เรื่องภาษี สินค้าทุกตัวหรือว่ายอดขายของเรานะคะที่ส่งไปให้บริษัทนะคะบริษัทจะต้องนำส่งสรรพากรนะคะจะต้องเอาเอกสารเราไปเพื่อยืนยันด้วยว่าเราไม่ใช่มิจฉาชีพมีตัวตนนะคะแล้วก็ป้องกันนะคะป้องกันมิจฉาชีพหรือใครก็ไม่รู้สวมรอยเข้ามาที่มาทำให้อาจจะทำให้บริษัทเสียหายนะคะหรือว่าเข้ามาส่งสลิปปลอมเข้าไปก็มีเยอะนะคะส่งสลิปปลอมเข้าไปเพื่อที่จะให้บริษัทส่งของมาให้ฉะนั้นถ้าเรามีเจตนาจุดประสงค์ดีนะคะเราไม่ต้องกลัวตรงนี้พอบริษัทถูกต้องนะคะแล้วเราก็แนบเอกสารเข้าไปใช่ไหมคะรูปโปรไฟล์สวยๆหล่อๆของเราเนี่ยมันจะทำให้เรานะคะสามารถโพสต์เวลาเรามีรายได้ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะโพสต์แล้วมันจะมีรูปโปรไฟล์ของเราด้วยตรงนี้ก็จะโชว์หน้าเราโชว์โปรไฟล์ของเราโชว์รายได้ของเรานะคะโชว์ไปเลยเต็มที่เพราะว่าเราเสียภาษีถูกต้องเรียบร้อยและก็เลขที่บัญชีที่เรากรอกเลขที่บัญชี สาขานะคะแล้วก็ชื่อบัญชีนะคะตรงกัน ชื่อบัญชีตรงกันกับบัตรประชาชนของเรานะคะ แล้วบริษัทนะคะก็จะโอนเงินเข้ามาให้เราตรงตามบัญชีของเราที่เราส่งไปให้ตรงนี้ก็รอแล้วเราก็แนบเอกสารเข้าไปรอประมาณ หนึ่งถึงสาม วันอย่างเร็ว สามสิบ นาทีนะคะรอบริษัทตรวจสอบเอกสารตรวจสอบว่าเราถูกต้องหน้าจริงตัวจริงนะคะแล้วบริษัทก็จะส่งเข้ามาปรับสถานะให้เราสักพักนะคะเราก็เข้าไปที่ระบบใหม่นะคะไปเช็คดูว่าจากสถานะ Customer บริษัทก็จะปรับสถานะให้เราเป็น salesman salesman ย่อมาจากพนักงานขายหรือตัวแทนย่อยนะคะทุกคนทุกตำแหน่งไม่ต้องสต็อกสินค้าแต่จะต่างกันตรงนะคะต่างกันตรงสถานะตำแหน่งถ้าตัวแทนย่อยนะคะกำไรจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ขายปลีกได้อย่างเดียวไม่รับตัวแทนไม่ได้ รับตัวแทนไม่ได้ขยายสาขาไม่ได้นะคะเช่นตัวแทนย่อยนะคะเราเป็นเซลแมนแล้วสถานะเราเป็นเซลแมนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ต้องแนบเอกสารเข้าไปเพราะทุกๆยอดขายของเราหนึ่งกระปุกต้องเสียภาษีถูกต้อง แล้วตัวแทนย่อยสมมุติตัวนี้นะสมมุติขายหกร้อยตัวแทนย่อยจะได้ราคาประมาณสมมุตินะคะประมาณสี่ร้อยหรือสี่ร้อยห้าสิบเราตัวแทนย่อยอ่ะก็จะได้เซลแมนนะคะจะได้กำไรประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อกล่องโดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะคะขยันมากได้มากขยันน้อยได้น้อยนะคะตั้งใจทำจริงก็จะรวยพลิกชีวิตนะคะเพราะหลายคนพลิกชีวิตก้อยก็พลิกชีวิตบนโลกออนไลน์ทำมาแปดปีแล้วนะคะ ลาออกจากงานประจำมาเรียบร้อยแปดปีนะคะ แล้วนะคะขายไปเรื่อยๆทุกคนสามารถขายไปเรื่อยๆนะคะก็จะมียอดขายไปเรื่อยๆแล้วนะคะคุณก็สามารถสะสมยอดขายได้ด้วยดีไหมคะสะสมยอดขายโดยที่ไม่ต้องรักษายอดสมมุติคุณสะสมมาถึงประมาณขายไปละวันละหนึ่งกระปุกสิบวันสิบกระปุกยี่สิบวันยี่สิบกระปุกนะคะคุณก็จะบริษัทจะอัพตำแหน่งให้คุณใหม่นะคะเป็นอีกสถานะหนึ่งที่มากกว่าเซลแมนคุณจะได้ต้นทุนที่ต่ำลงแล้วกำไรคุณจะมากขึ้นนะคะ ประมาณเพิ่มขึ้นประมาณทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะกำไรแบ่งให้นะคะ แต่นะคะทางรัฐ ทางรัฐที่จะทำให้รวยไวสำเร็จเร็วได้กำไรเยอะนะคะ ก็คือตำแหน่งตัวแทนรายใหญ่หรือว่า ซี อี โอ นั่นเองนะคะ จะได้นะคะกำไรเยอะ กำไรเยอะนะคะ เพราะว่าเซลแมนเนี่ยจะขายปลีกได้อย่างเดียว จะขายให้แต่ลูกค้าทีละชิ้นละชิ้นขายให้แต่ลูกค้านะคะ แต่ตัวแทนรายใหญ่ ซี อี โอ จะสามารถขายปลีกก็ได้กำไรมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นสมมุติตัวนี้ หกร้อย บาท ซี อี โอ จะได้นะคะ สมมุติ ซี อี โอ จะได้ต้นทุนที่ต่ำคือ ประมาณสมมุติ สองร้อย นะคะ ที่เหลือกำไร สามสี่ร้อย ต่อกระปุกนะคะ นี่คือความต่าง และ ซี อี โอ ตัวแทนรายใหญ่จะรับตัวแทนได้ด้วย รับตัวแทนย่อย รับ ซี อี โอ รายใหญ่เท่ากับตัวเองก็ได้ เรายังได้กำไร ทุกๆการรับตัวแทนเท่ากับเราขยายสาขา เหมือนเราเปิดแฟรนไชส์บะหมี่เกี๊ยว ชายสี่บะหมี่เกี๊ยว หรือว่าแฟรนไชส์เซเว่น ที่เราเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้า เป็นตัวแทนรายใหญ่ เป็น ซี อี โอ เนี่ย เป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วเราก็ขยายขายต่อ ขายธุรกิจต่อให้กับเซเว่นน่ะขยายสาขาไปเรื่อยๆนะคะ เปิดรับตัวแทนมากเท่าไหร่นะคะ เราก็จะมีคนช่วยขายมากเท่านั้นนะคะ เท่ากับสาขาเราเยอะ เซเว่นของเราทั่วทุกภูมิภาคนะคะ ยิ่งเราขยายสาขาเปิดรับตัวแทนเยอะรายได้เราจะเยอะ ขายปลีกก็ได้กำไรเยอะแล้ว รับตัวแทนก็ได้กำไรที่สำคัญรับตัวแทนที่เป็น ซี อี โอ เหมือนเรา เราก็ยังได้กำไร เพราะปกติระบบเก่า ถ้าตัวแทนรายใหญ่จะรับตัวแทนรายใหญ่ไม่ได้ เพราะว่าเรทราคามันเท่ากัน มันชนกัน มันไม่ได้กำไรนะคะ นั่นคือระบบเก่า แต่ระบบใหม่ของเราเป็นตัวแทนเหมือน ซี อี โอ รายใหญ่เท่ากัน เรทเดียวกัน แต่ว่าบริษัทก็แบ่งกำไรให้ด้วยนะคะ แบ่งกำไรให้ด้วย ฉะนั้นข้อดีของตัวแทนรายใหญ่ก็คือได้กำไรเยอะ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขายปลีกก็ได้ จะยิงแอดโฆษณาขายปลีกก็ได้ แล้วก็สามารถเปิดรับตัวแทนได้ไม่จำกัดนะคะ แล้วเรานะคะจะสำเร็จเร็วรวยไวบอกเลยนะคะ เพราะว่าสินค้ามีมากกว่า สิบ รายการ แล้วบริษัทจะนำเข้ามาเรื่อยๆ ผลิตเข้ามาเรื่อยๆ ตัวแทนทุกระดับนะคะ ทุกสถานะไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องสั่งซื้อเปิดบิลเพิ่มสต็อกเพิ่มใครอยู่ในสถานะไหน อยู่ในเรทราคาเท่าไหร่ คุณจะได้เรทราคานั้นไปตลอดชีวิต ไม่มีการรักษายอด ฉะนั้นนะคะ ใครที่เห็นโอกาส หลังจากที่สมัครเข้ามาเป็นตัวแทนนะคะ เป็น customer เป็น ซี อี โอ บริษัทจะให้สิทธิ์คุณนะคะ นับถอยหลัง เจ็ด วันเท่านั้น นับถอยหลัง เจ็ด วันก็คือว่าคุณสามารถที่จะปรับนะคะ up ซี อี โอ ตัวแทนรายใหญ่ คุณสามารถที่จะสั่งซื้อชุดโปรโมชั่นของตัวแทนรายใหญ่ในราคา หนึ่งพัน แปดร้อยเก้าสิบ นับถอยหลัง เจ็ด วัน คุณจะมีเวลาตัดสินใจ เจ็ด วัน คุณสามารถที่จะเป็นตัวแทนรายใหญ่ได้ คุณสามารถจะมีกำไรเยอะได้ รับตัวแทนได้ แต่ถ้าเกิน เจ็ด วันไปแล้ว ไม่ได้โปรโมชั่นนี้แล้วนะคะ ไม่ได้โปรโมชั่นนี้ คุณก็จะเป็นตัวแทนย่อยเป็นเซลแมนต่อไป ขายปลีกต่อไป เผื่อลูกค้า ถ้าเกิดลูกค้าสนใจกินดีใช้ดีอยากสมัครเป็นตัวแทน คุณก็ไม่มีโอกาส คุณก็ไม่มีสิทธิ์ สุดท้ายเขาก็ไปสมัครตัวแทนกับรายใหญ่คนอื่นๆ เท่ากับคุณเสียโอกาสหนึ่งสาขาหนึ่งตัวแทนหนึ่งคน คุณคิดดูว่าถ้าเกิดคนที่สมัครมาตัวสมัครตัวแทนกับคุณอ่ะ เขาขยันเขาเก่งเขามีความสามารถ เขาขยันเหมือนที่ก้อยทำแล้วสร้างรายได้มากนะคะ สาขานั้นตัวแทนคนนั้นมีรายได้เยอะมากเท่าไหร่ คุณก็มีผลพลอยได้กับเขาไปด้วยนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้คือข้อดีเนาะ แต่ถ้าคุณนะคะ อัพไม่ทัน ปรับตำแหน่งไม่ทันเลย เจ็ด วันไปแล้ว คุณก็เสียดายโอกาสเยอะมากนะคะ คุณก็จะต้องสะสมยอดไปเรื่อยๆ สะสมยอดขายไปเรื่อยๆ ขายมากก็ได้มาก ขายน้อยก็ได้น้อย ไม่ทำก็ไม่ได้ สะสมจนครบ สองร้อย ชิ้น สองร้อย ชิ้น บริษัทถึงจะปรับสถานะให้คุณเป็นตัวแทนรายใหญ่ แต่จะดีกว่าไหมถ้าคุณเห็นโอกาสนะคะ ไม่ถึง สองพัน แล้วคุณมาซื้อสินค้าไปใช้ไปกิน แล้วคุณก็ได้เป็นตัวแทนรายใหญ่ ขายปลีกก็ได้กำไรเยอะ แล้วก็รับตัวแทนได้ด้วย สมัครครั้งเดียวได้สินค้าไปด้วยนะ ไม่ได้เสียตังค์มาฟรีๆ ได้แล้วคุณน่ะก็สามารถที่จะเรียนรู้กลุ่ม ซี อี โอ ได้เรียนยิงแอดโฆษณา ลงทุนแค่ครั้งเดียวสมัครแค่ครั้งเดียวตลอดชีพ ไม่มีสต็อกเพิ่มไม่มีรักษายอด แล้วคุณสามารถสร้างรายได้ไร้ขีดจำกัดหลักแสนหลักล้านต่อเดือน เพราะที่รายได้คนหนึ่งบางคนวันละ สามพัน ห้าพัน เก้าพัน ก็เพราะว่าเขาเป็นตัวแทน ซี อี โอ รายใหญ่ค่ะ เพราะว่าตัวแทนรายย่อยเนี่ยขายปลีก ขายปลีกขายอยู่คนเดียวนะคะ กว่าจะได้ลูกค้า สิบ คน ห้าสิบ คน ขายปลีก แต่ว่าถ้าคุณเป็นรายใหญ่คุณขยายตัวแทนรับตัวแทนได้ไม่จำกัด ตรงนี้จะทำให้คุณสำเร็จเร็วนะคะ ก็มุมมองต่าง ความคิดต่างผลลัพธ์ในชีวิตก็จะต่างกันนะคะ ใครที่สนใจก็รีบนะคะ สมัครฟรีก็มีรายได้ แต่ถ้าอยากร่ำรวยไว คุณก็แค่เป็นตัวแทนรายใหญ่นะคะ เหมือนกับเราเป็น Big C Makro Lotus เป็นศูนย์กลางรายใหญ่ที่คนเขาจะมาสั่งของกับเราไปขายต่อนะคะ ตรงนี้คือโอกาสนะคะ